สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านเหินฟ้าอินดี้จ้ะทุกคน วันนี้จะพามาทำเมนูอาหารนะคะ เมนูกับข้าวอร่อยๆเช่นเคยจ้า เมนูที่จะพาทุกคนมาทำนะจ๊ะทุกคนเป็นเมนูนะคะ ฉู่ฉี่ปลาบึกจ้ะทุกคนเนี่ยจ้ะนะจ๊ะปลาบึกนะคะ อ่าปลาบึกของเรานะคะ เนื้อแน่นนะคะ สวยมากๆเลยจ้ะสดมากๆเลยจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวตามมาชมวัตถุดิบพร้อมกันจ้ะนะจ๊ะหลักๆนะคะ ก็มีปลาบึกล้างทำความสะอาดแล้วพักให้แห้งจ้ะทุกคนนะคะ นี่จ้ะนะจ๊ะแล้วก็มีต้นหอมนะคะ แล้วก็มีพริกจินดาแดงหั่นแล้วนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดจ้ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีพริกแกงเผ็ดนะคะ น้ำตาลทรายขาวจ้ะนะคะ อันนี้ผงปรุงรสนะคะแล้วอ่าอันนี้ผงนัวน้ำปลานะคะอ่าส่วนอันนี้นะคะเป็นซอสหอยค่ะทุกคนนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีประมาณนี้แหละจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะอ่าไปทำการนะคะ ฉู่ฉี่ปลาบึกเลยจ้า หลังจากนะจ๊ะกระทะร้อนนะคะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเลยจ้า เติมนะคะ น้ำมันพืชลงนิดหน่อยจ้า ผัดรวมกันจ้า จากนั้นนะคะนำเนื้อปลาบึกของเราลงไปเลยจ้า ผัดจ้า เติมนะคะ น้ำสะอาดลงไปนะคะ นิดหน่อยจ้า จากนั้นนะจ๊ะปิดฝานะคะ ให้เดือดก่อนจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงจ้ะนะจ๊ะ จ้ะทุกคนนะคะ หลังจากฉู่ฉี่ปลาบึกของเรานะคะ เดือดดีแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยจ้า เติมนะคะ ผงปรุงรสลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า ผงนัวจ้า น้ำปลาจ้า ซอสหอยจ้า ตามด้วยนะคะ ซอสภูเขาทองนิดหน่อยจ้า จากนั้นนะคะ เติมนะคะ ต้นหอมลงไปเลยจ้า โรยนะคะ ด้วยพริกจินดาแดงสักหน่อยจ้า ใบมะกรูดจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ฉู่ฉี่ปลาบึกนะคะ เตรียมนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยจ้าทุกคน มาทานด้วยกันกับบ้านเหินฟ้าอินดี้อร่อยอร่อยด้วยกันเลยจ้า เสิร์ฟอร่อยอร่อยจ้า ฉู่ฉี่ปลาบึกเนื้อแน่นๆนะคะ เรียบร้อยจ้ะทุกคนนะคะ ฉู่ฉี่ปลาบึกนะคะ อร่อยอร่อยจ้า มาจะทานด้วยกันกับบ้านเหินฟ้าอินดี้จ้ะทุกคนนะคะ ตักเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วจ้า ลองเอาไปทำทานดูจ้ะทุกคนนะคะ ฉู่ฉี่ปลาบึกนะคะ สูตรนี้เข้มข้นอร่อยมากๆเลยจ้านะจ๊ะ วันนี้นะคะ บ้านเหินฟ้าอินดี้ก็ได้พาทุกคนมาทำฉู่ฉี่ปลาบึกอร่อยๆนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนจ้ะนะจ๊ะ ก่อนจะจากกันฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับบ้านเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ ทุกคน ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ